ลงมา
ครับปล่อยสลิงลงเลยครับผม มาทางซ้ายและขวามือนิดหนึ่งนะ ขวามือขวามือ ขวามือนิดหนึ่ง นะครับ เอาละปล่อยดันหน้าเลย4 ฟุตครับ4 ฟุต เดี๋ยวลมจะแรงนิดหนึ่งอย่าเพิ่งปล่อยลงนะ มาด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลมแรงนิดหนึ่งนะฮะ อยู่ ระวังหัวด้วยนะครับพยาท่านเจ้าหน้าที่นะครับ เอาละ ปล่อยลงครับปล่อยลงเลยนะครับในฉัตรที่23นี้เป็นฉัตรสามัคคี นะครับเป็นฉัตรสามัคคีร่วมบุญ เดี๋ยวความเป็นมาเป็นไปอย่างไร จะได้เรียนเชิญท่านไวยาวัจกรไวยาโบสุขสมพรได้รับแต่งตั้งวันนี้นะครับอนุโมทนา สาธุอนุโมทนา สาธุอนุโมทนา สาธุ ประสิทธิลุล่วงฉัตรที่23เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงตะขอขึ้นนะฮะเดี๋ยวสลิงเดี๋ยวปลดก่อน ทุก ระเบียบทุกขั้นตอนนั้นมีความละเอียดอ่อน ถ้าผิดพลาดอย่างไรเกิดอุบัติเหตุได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมีความละเอียดอ่อนพอสมควร เดี๋ยวต้องขยับรถไหมฮะเดี๋ยวขยับรถมาทางนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ฉัตรสุดท้ายแล้ว ก่อนจะถึงฉัตรสุดท้ายท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไทย เดี๋ยวดันมาข้างหน้านิดหนึ่งแล้วดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะ ดึงกลับเลยครับดึงกลับได้เลย เอาเกี่ยวแล้วอย่าเพิ่ง เอาซ้ายมือไปเลยครับซ้ายมือยาวครับ ซ้ายมือไปเลยครับยาวไปก่อนให้พ้นฉัตรไปก่อนครับ เชือกพ้นละมีการบันทึกโดนเบื้องสูงด้วยนะครับ ครับก็ เดี๋ยวจะไม่ขยับรถใช่ไหมครับไม่ขยับรถก็ฉัตรสุดท้ายเลย ฉัตรสุดท้ายเลยเปล่าครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวใส่ให้เสร็จลุล่วงทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อให้บุญไม่ขาดตอน ก็ดำเนินการต่อเนื่องไปเลยนะครับ